อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบสอง ในหัวข้อ หนึ่ง ซามูเอล บทที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า และลูกา บทที่ สิบสาม ข้อที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสอง ดาวิดรับใช้อาคีสกษัตริย์เมืองพัทดาวิดนึกในใจว่า ข้าคงจะพินาศสักวันหนึ่ง ด้วยพระหัตถ์ของซาอูล ไม่มีสิ่งใดดีกว่าที่ข้าจะหนีจริงๆไปอยู่ที่แผ่นดินคนฟิลิสเตีย แล้วซาอูลก็จะทรงหมดหวัง ที่จะค้นหาข้าอีกภายในพรมแดนอิสราเอล และข้าจะรอดพ้นจากพระหัตถ์ของพระองค์ได้ ดาวิดจึงลุกขึ้นยกข้ามไป ทั้งตัวท่านและคนที่อยู่กับท่านหกร้อยคน ไปหาอาคีสบุตรมาโอก กษัตริย์เมืองพัท เมืองกัท และดาวิดก็อาศัยอยู่กับอาคีสที่เมืองกัท คือตัวท่านและคนของท่านทุกคนมีครอบมีครัวเรือนไปด้วยทั้งดาวิดพร้อมกับภรรยาสองคน คืออาฮิโนอัม ชาวยิศเรเอล และอาบิกายิล ชาวคาราเมล แม่ม่ายของนาบาล และเมื่อมีคนไปทูลซาอูลว่า ดาวิดได้หนีไปจากไปเมืองกัทแล้ว พระองค์ก็ไม่ได้ทรงเสาะหาท่านอีกต่อไป แล้วดาวิดจึงทูลอาคีสว่า ถ้าข้าพระบาทเป็นที่โปรดปรานของฝ่าพระบาท ขอทรงให้พวกเขามอบที่ในเมืองชนบทแก่ข้าพระบาทสักแห่งหนึ่ง และข้าพระบาทจะได้อาศัยอยู่ที่นั่น ทำไมผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะอยู่ในกรุงกับฝ่าพระบาทเล่า ในวันนั้นอาคีสทรงมอบศิกลากให้ท่าน ดังนั้นศิกลากจึงกลายเป็นของบรรดากษัตริย์ยูดาห์จนถึงทุกวันนี้ ระยะเวลาที่ดาวิดเข้าไปอยู่ในแผ่นดินฟิลิสเตียนั้นเป็นหนึ่งปีกับสี่เดือน ส่วนดาวิดกับคนของท่านก็ขึ้นไปปล้นคนเกชูร์ คนเกเซอร์ คนอามาเลก เพราะคนเหล่านี้อาศัยอยู่ในดินแดนนั้นตั้งแต่สมัยโบราณ ไกลไปจนถึงเมืองชูร์ถึงแผ่นดินอียิปต์ ดาวิดก็โจมตีแผ่นดินนั้นไม่ไว้ชีวิตผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ริบแกะ โคลาอูฐ และเสื้อผ้าแล้วก็กลับมาหาอาคีช เมื่อไรอาคีชตรัสถามว่า วันนี้พวกท่านไปปล้นที่ไหนมา ดาวิดก็ทูลว่า ปล้นเนเกฟที่แผ่นดินยูดาห์ หรือปล้นเนเกฟที่ตระกูลเยรามีเอล หรือปล้นเนเกฟของคนเคนไนต์ดาวิดไม่ได้ไว้ชีวิตผู้ชายหรือผู้หญิงที่จะนำมาที่เมืองกัท โดยคิดว่าเกรงว่าพวกเขาจะบอกเรื่องของพวกเรา และกล่าวว่าดาวิดทำวิธีนั้น นี่เป็นวิธีปฏิบัติขณะที่ท่านอาศัยอยู่ในดินแดนฟิลิสเตีย อาคีชวางพระทัยในดาวิด ด้วยทรงดำริว่าเขาได้ทำให้อิสราเอลชนชาติของเขาเกลียดเขาจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นผู้รับใช้ของเราตลอดไป
หนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบแปด ต่อมาในครั้งนั้นพวกฟิลิสเตียรวบรวมกองทัพเพื่อทำสงครามสู้รบกับอิสราเอลและอาคีชตรัสกับดาวิดว่าจงรู้แน่ว่าท่านกับคนของท่านจะออกจะออกทัพไปกับเราดาวิดทูลอาคีชว่าดีพะยะค่ะฝ่าพระบาทจะได้ทรงทราบว่าผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะทำอะไรได้บ้างและอาคีชรับสั่งกับบิดาว่าดีแล้วเราจะตั้งท่านเป็นองครักษ์ของเราตลอดไปซาอูลปรึกษาคนทรงเมื่อซาอูลเมื่อซามูเอลตายแล้วคนอิสราเอลทั้งปวงก็ไว้ทุกข์ให้ท่านและฝังศพท่านไว้ในเมืองรามาซึ่งเป็นเมืองของท่านเองและซาอูลทรงกำจัดพวกคนทรงและพวกหมอดูเสียจากแผ่นดินพวกฟิลิสเตียก็ชุมนุมกันและมาตั้งค่ายอยู่ที่ชูเนมและซาอูลทรงรวบรวมอิสราเอลทั้งสิ้นตั้งค่ายอยู่ที่กิลโบอาเมื่อซาอูลทอดพระเนตรกองทัพของพวกฟิลิสเตียก็ทรงกลัวและพระทัยของพระองค์ก็หวั่นไหวมากและเมื่อซาอูลทูลถามพระยาเวห์พระยาเวห์ไม่ได้ทรงตอบพระองค์ไม่ว่าด้วยความฝันหรือด้วยอูริมหรือด้วยผู้เผยพระวจนะ ซาอูลจึงรับสั่งกับพวกมหาดเล็กของพระองค์ว่าจงไปค้นหาหญิงคนทรงให้เราเพื่อเราจะได้ไปหานางและถามนางดูและมหาดเล็กก็ทราบทูลว่าดูเถิดมีหญิงคนหนึ่งมีหญิงทรงคนหนึ่งอยู่ที่บ้านเอนโดร ซาอูลจึงปลอมพระองค์และทรงฉลองพระองค์อย่างอื่นเสด็จไป เสด็จออกไปพร้อมกับชายสองคนไปหาหญิงคนทรงในเวลากลางคืนพระองค์ตรัสว่าขอทำนายให้ฉันโดยการเข้าทรง และจงเรียกคนนั้นที่จะ ที่ฉันจะบอกเธอขึ้นมา ผู้หญิงคนนั้นจึงทูลตอบพระองค์ว่านี่แน่ ท่านจงรู้แล้วว่าซาอูลได้ทรงทำอะไรที่ได้ทรงกำจัดพวกคนทรงและพวกหมอดูเสียจากแผ่นดินทำไมท่านจึงมาวางกับดักชีวิตของข้าพเจ้าให้ตายเล่า แต่ซาอูลทรงปฏิญาณกับหญิงนั้นในนามของพระยาเวห์ว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แม้แน่ฉันใดเราจะไม่โดนทำโทษเพราะเรื่องนี้หญิงนั้นจึงทูลถามว่าท่านจะให้ข้าพเจ้าเรียกใครขึ้นมาให้มาให้ท่าน ซาอูลตรัสว่าเรียกซามูเอลขึ้นมาให้ฉันและเมื่อหญิงคนนั้นเห็นซามูเอลนางจึงร้องเสียงดังหญิงนั้นทูลซาอูลว่าไฉนพระองค์จึงทรงหลอกลวงหม่อมฉันพระองค์คือซาอูลพระราชาตรัสแก่นางว่าอย่ากลัวเลยเจ้าได้เห็นอะไรและหญิงนั้นซาอูล และหญิงนั้นทูลซาอูลว่าหม่อมฉันเห็นเจ้าองค์หนึ่งเสด็จขึ้นมาจากแผ่นดิน พระองค์ทรงถามนางว่ารูปร่างของเขาเป็นอย่างไรและนางทูลว่าเป็นผู้ชายแก่ขึ้นมามีเสื้อคลุมกายอยู่ ซาอูลก็ทรงทราบว่าเป็นซามูเอลพระองค์โน้มพระกาย ลงซบพระพักตร์ลงถึงดิน แล้วซามูเอลพูดกับซาอูลว่าท่านรบกวนเราด้วยเรียกเราขึ้นมาทำไมซาอูลทรงตอบว่าข้าพเจ้ามีความทุกข์หนักเพราะพวกฟิลิสเตียกำลังมาทำสงครามกับข้าพเจ้าและพระเจ้าจะทรงหันจากข้าพเจ้าเสียแล้วไม่ได้ทรงตอบข้าพเจ้าอีกเลยไม่ว่าโดยผู้เผยพระวจนะหรือโดยความฝันเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้เรียกท่านขึ้นมาเพื่อท่านจะได้แจ้ง ข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าจะทำประการใดดีและซามูเอลตอบว่า ทำไมท่านถามข้าพเจ้าในเมื่อพระยาเวห์ทรงหันจากท่านแล้วและทรงเป็นศัตรูของท่านพระยาเวห์ได้ทรงทำแก่ท่านดังที่พระองค์ตรัสกับตรัสบอกท่านข้าพเจ้าแล้วนั้นเพราะเพราะพระยาเวห์ทรงฉีกราชอาณาจักรนั้นออกจากมือของท่านและทรงมอบให้แก่คนอื่นคือดาวิดเพราะท่านไม่ได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์ไม่ได้ทำตาม พระพิโรธของพระองค์ที่ทรงมีต่ออามาเลกฉะนั้นพระยาเวห์จึงทรงทำสิ่งนี้แก่ท่านในวันนี้ ยิ่งกว่านั้นพระยาเวห์จะทรงมอบอิสราเอลพร้อมกับตัวท่านไว้ใน ของพวกฟิลิสเตียพรุ่งนี้ตัวท่านพร้อมกับบุตรชายทั้งทั้งหลายของท่านจะอยู่กับเราและพระยาเวห์จะทรงมอบกองทัพอิสราเอลไว้ในมือของพวกฟิลิสเตียด้วย แล้วซาอูลก็ทรงล้มลงเหยียดยาวบนพื้นดินทันทีกลัวยิ่งนักเพราะถ้อยคำของซามูเอลและไม่มีกำลังเหลืออยู่ในพระองค์เพราะไม่ได้เสวยอาหารตลอดหนึ่งวันกับหนึ่งคืนหญิงนั้นก็เข้ามาหาซาอูลเมื่อนางเห็นพระองค์ ตกพระทัยมากจึงทูลว่าดูเถิดสาวใช้ของฝ่าพระบาทเชื่อฟังฝ่าพระบาท ยอมเสี่ยงชีวิตและยอม ฟังพระดำรัสที่พระองค์ตรัสสั่ง สั่งต่อข้าพระบาทเพราะฉะนั้นขอฝ่าพระบาทฟังเสียงสาวใช้ของฝ่าพระบาทบ้างขอหม่อมฉันถวายอาหารเล็กน้อยแก่พระองค์ให้เสวยเพื่อจะมีพละพระกำลังเพื่อเสด็จ กลับมากลับมาทาง ของพระองค์แต่พระแต่พระองค์ทรงปฏิเสธรับสั่งว่าไม่กินแต่พวกมหาดเล็กกับหญิงนั้นอ้อนวอนพระองค์พระองค์ก็ทรงฟังเสียงของพวกเขาพระองค์ทรงลุกขึ้นจากพื้นดินและประทับบนเตียง หญิงนั้นมีลูกโคอ้วนอยู่ในบ้านตัวหนึ่งก็รีบฆ่าเสียเอาแป้งมานวดปิ้งทำขนมปังไร้เชื้อนางก็นำมาถวายให้ซาอูลเสวยกับพวกมหาดเล็กรับประทานและพวกเขาลุกขึ้นกลับไปในคืนนั้น หนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบเก้าคนฟิลิสเตียปฏิเสธดาวิด พวกฟิลิสเตียชุมนุมกำลังทั้งสิ้น อยู่ที่เออาเฟกและอิสราเอลตั้งค่ายอยู่ที่น้ำพุซึ่งอยู่ในยิสเรเอล เมื่อพวกเจ้านายฟิลิสเตียเดินผ่านไปตามกองร้อยและกองพันดาวิดกับคนของท่านก็ผ่านไปข้างหลังอาคิชพวกแม่ทัพของคนฟิลิสเตียพูดว่า พวกอิฟรูเหล่านี้มาทำอะไรและอาคิชก็รับสั่งแก่พวกแม่ทัพคนฟิลิสเตียนี้คือดาวิดมหาดเล็กซาอูลกษัตริย์อิสราเอลไม่ใช่หรือเขาอยู่กับเรามาหลายวันหลายปีแล้วข้าพเจ้ายังไม่พบความผิดในตัวเขาเลยตั้งแต่วันที่เขาหนีมาจนทุกวันนี้ แต่พวกแม่ทัพฟิลิสเตีย โกรธพระองค์และพวกแม่ทัพฟิลิสเตียทูลพระองค์ว่าขอส่งชายคนนั้นกลับไปเพื่อให้เขากลับไปอยู่ที่ที่พระองค์กำหนดให้เขาอย่าให้เขาลงไปในสนามรบกับเราเกรงว่าในสงครามพวกเขาจะเป็นศัตรูของเราเพราะว่าชายคนนี้จะคืนดีกับเจ้านายของเขาเขาได้ด้วยอะไรเล่าไม่ใช่ด้วยศีรษะของพวกคนเหล่านี้หรือคนนี้ไม่ใช่ดาวิดหรือซึ่งพวกเขาร้องเพลงเต้นรำกันว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆอาคิชทรงเรียกดาวิดเข้ามารับสั่งแก่ท่านว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดท่านได้ปฏิบัติตนเป็นคนซื่อสัตย์มาแล้ว สำหรับเราเราเห็นเราก็เห็นดีที่ท่านจะออกทัพไปกับเราเพราะเราไม่พบความผิดในตัวท่านตั้งแต่วันที่ท่านมาอยู่กับเราตั้งแต่ถึงวันนี้แต่ในสายตาของพวกเจ้านายไม่เห็นดีด้วยในเรื่องท่านฉะนั้นจงกลับไปอย่างสันติเถิดเพื่อไม่ให้เป็นที่ขัดใจพวกเจ้านายฟิลิสเตีย และดาวิดก็ทูลอาคิชว่า แต่ข้าพระบาทได้ทำสิ่งใดหรือฝ่าพระบาทได้พบสิ่งใดในตัวของข้า พระบาทตั้งแต่วันที่ข้าพระบาทมาอยู่เฉพาะพระพักตร์ ฝ่าพระบาทจนถึงวันนี้ว่าข้าพระบาทไม่ควรจะไปรบกับพวกศัตรูของพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทอาคีชก็รับสั่งตอบว่าดาวิดว่า รู้แล้วว่าเจ้าดีในสายตาของเราอย่างทูตสวรรค์ของพระเจ้าแต่บรรดาแม่ทัพของฟิลิสเตียกล่าวว่าอย่าให้เขาขึ้นไปในสงครามกับพวกเราเลยเพื่อเป็นอย่างนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ เราจงลุกขึ้นแต่เช้าพร้อมกับพวกทหาร แห่งนายของท่านคือพวกที่มากับท่าน เมื่อพวกท่านลุกขึ้นในเวลาเช้ามืดก็มีแสงก็จงออกเดิน ดาวิดจึงลุกขึ้นตั้งแต่เช้า คือตัวท่านพร้อมกับพวกของท่านเพื่อออกเดินในตอนเช้า กลับไปยังแผ่นดินฟิลิสเตีย แต่พวกฟิลิสเตียขึ้นไปยังยิสเรเอล อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบลูกาบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบสอง จงกลับใจใหม่ไม่เช่นนั้นจะพินาศ ขณะนั้นบางคนซึ่งอยู่ที่นั่นเล่าเรื่องสาวกาลิลีที่ปีลาตเอาเลือดและเครื่องบูชาของพวกเขามาคละเคล้าด้วยกันให้พระเยซูทรงฟัง พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าท่านทั้งหลายคิดว่าชาวกาลิลีเหล่านั้นเป็นคนบาปยิ่งกว่าชาวกาลิลีอื่นๆทั้งหมด เพราะพวกเขาต้องทนทุกข์ อย่างนั้นหรือเราบอกพวกท่านว่าไม่ใช่ แต่ท่านเองถ้าไม่กลับใจใหม่ก็จะต้องพินาศเหมือนกัน สิบแปดคนนั้นเห็น สิบแปดคนนั้นที่ถูก หอรบสิโรอัมพังทับตายท่านคิดว่าพวกเขาทำผิดมากกว่าคนอื่นที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มทั้งหมดหรือเราบอกพวกท่านว่าไม่ใช่ แต่ท่านแต่ถ้าท่านทุกคนไม่กลับใจใหม่ก็จะต้องพินาศเช่นกัน อุปมาอุปไมยต้นมะเดื่อที่ไม่มีผล พระองค์ตรัสอุปมาไว้ตอนนี้ว่าชายคนหนึ่งปลูกต้นมะเดื่อต้นหนึ่งไว้ในสวนองุ่นของตนและเขามาหาผลที่ต้นนั้น แต่ไม่พบเขาจึงพูดกับผู้ที่รักษาเถาองุ่นว่านี่เนี่ยเรามาหาผลที่ต้นมะเดื่อนี้สามปีแล้วแต่ไม่พบ จงโค่นมันทิ้งไป จะได้จะได้ดินจืดไปเปล่าๆทำไม เขาจึงพูดกับผู้รักษาเถาองุ่นว่านี่แน่เรามาหาผลที่ต้นมะเดื่อนี้สามปีแล้วแต่ไม่พบ จงโค่นมันทิ้งไปจะได้ จะให้ดินจืดไปเปล่าๆทำไม แต่ผู้รักษาเถาองุ่นตอบเขาว่านายเจ้าขา ขอเก็บเอาไว้อีกปี ลองให้ข้าพเจ้าพรวนดินใส่ปุ๋ยดู ถ้าปีหน้ามันเกิดผลก็ดีไป แต่ถ้าไม่ท่านจะโค่นมันทิ้งก็ได้ การทรงรักษาหญิงหลังโกงในวันสะบาโต ขณะที่พระเยซูทรงสั่งสอนอยู่ธรรมศาลาแห่งหนึ่งในวันสะบาโตมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผีเข้าสิงซึ่งซึ่งทำให้นางเป็นโรคมาสิบแปดปีแล้วอยู่ที่นั่นด้วย หลังของนางก็โก่งยืดตัวขึ้นไม่ได้ เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นจึงเรียกและตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ย เธอได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากโรคของเธอแล้ว เมื่อพระองค์วางพระหัตถ์บนตัวนางทันทันใดนั้นนางก็ยืดตัวตรงได้และสรรเสริญพระเจ้าแต่นายธรรมศาลาไม่พอใจเพราะพระเยซูทรงรักษาโรคในวันสะบาโต จึงพูดกับฝูงชนว่ามีถึงหกวันสำหรับทำงาน จงมาและรับการรับการรักษาโรคภายในหกวันนั้น อย่าทำในวันสะบาโต แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบเขาว่าโอ้พวกหน้าซื่อใจคด พวกท่านทุกคนก็ปล่อยวัวปล่อยลาออกจากคอกของมันพาไปกินน้ำในวันสะบาโตไม่ใช่หรือ ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนี้เป็นบุตรสาวของอับราฮัมซึ่งถูกซาตานผูกมัดไว้ถึงสิบแปดปีแล้วไม่ ไม่ควรหรือที่จะให้นางหลุดพ้นจากเครื่องจำจองนี้ในวันสะบาโตเมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วพวกที่เป็นศัตรู กับพระองค์ก็ได้รับความอับอายแต่พวกพวก แต่ฝูงชนทั้งหมดชื่นชมยินดีกับคุณความดีทุกประการที่พระองค์ทรงทำอุปมาเรื่องเมล็ดมัสตาร์ดและเชื้อขนมพระองค์ตรัสว่าแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนสิ่งใดและเราจะเปรียบเทียบแผ่นดินนั้นกับอะไรดีก็เป็นเหมือนเม็ดมัสตาร์ดเล็กๆที่คนหนึ่งเอาไปปลูกในสวนมันงอกขึ้นเป็นต้นใหญ่และนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของต้นนั้น พระองค์ตรัสอีกว่าเราจะเปรียบแผ่นดินของพระเจ้ากับอะไรก็เป็นเหมือนเชื้อ ซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเอามาเจือลงในแป้งสามถังจนแป้งนั้นฟูขึ้นทั้งหมด